ครับ สวัสดีครับ แฟนๆช่อง YouTube ผอ.เผิ่งนะครับ ครับนี่คือ อ่า หนองแซงนะครับ ที่ลุ่มหนองแซงของบ้าน อาลปลาเดิดนะครับอยู่ระหว่างบ้านปลาเดิดและบ้าน สำโรงนะครับ ซึ่งที่นี่ก็ประมาณเกือบพันกว่าไร่ครับ น้ำก็ท่วมมิดเลยนะครับ ท่วมมิด จนบ่เหลืออหย่างเลยล่ะครับ พี่น้องครับเบิ่งเอาครับ แฟนๆนะครับช่อง อ่า YouTube นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ น้ำท่วมนะครับเบิ่งช่องใดก็จะเห็นแต่น้ำท่วม อ่า ครับ ครับผม ครับนี่ถนนไปบ้านสำโรงนะครับ อ่าสำโรงกับ หมู่ที่หนึ่งนะครับตำบลยางท่าแจ้งครับ เชื่อมต่อระหว่างบ้านป่าปัดนะครับก็จะมีกองดิน ซึ่งเมื่อวานเนี่ยครับน้ำตาดไหลตาดถนน ลาดยางครับลงไปสู่ทางข้างล่างนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลยางท่าแจ้ง พร้อมทั้ง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ได้เอา กระสอบทรายนะครับมาเลี้ยงเลี้ยงไว้ ครับเอาดินกองดินนะครับมา ตันทางน้ำไว้นะครับกันเป็นคู่กันน้ำไว้ครับ เพื่อบ่ให้น้ำไหลทะลักลงไปเพิ่มจำนวนกับ ช่อง ทางที่ผนังกันน้ำที่ขาดนะครับที่มืออธิบาลสำโรงครับ นี่คือฝั่งขวานะครับ ฝั่งด้านขวามือนะครับจะเป็นทาง ที่เกือบ หาหมื่นกว่าไร่นะครับในบริเวณของแกงยาโลนครับ ครับค่อนข้างที่จะ น้ำกำลังจะมาหอดนะครับ กำลังจะมาถึงเลยทีเดียวนะครับกำลังจะ ตี บริเวณกว้างครับมายังบริเวณนี้นะครับ อ่านี่ครับ มองเอานะครับพี่น้องครับ อ่าสลดใจนะครับเรื่องของอุทกภัย ซึ่ง สร้างความเสียหายอย่าง มหาศาลนะครับ ใน รอบสิบปี ครับปีนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่าปรากฏว่า น้ำ ท่วม หนักกว่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ ครับผม ครับผมครับพ่อกับนักฟันนะครับ อ่านักฟัน อ่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ สวยงามนะครับเป็นบ้านเขื่อนกูท่อง จะมี อ่าช่องสำหรับการ เดินรถของ อ่า จักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับไว้ต่างหากนะครับไว้ตา อ่าสำหรับคนออกกำลังกายนะครับเป็นถนน อ่าซึ่ง มีคนใส่บริการก็จะมากนะครับสำหรับการออกกำลังกายปั่นจากบ้านเกินภูทองครับ ปีนี้ก็น้ำก็มาท่วมทางเส้นนี้เลยนะครับก็คงจะได้รับการซ่อมแซมนะครับ ที่เห็นด้านหน้านะครับ เป็นส่วนที่เหลือครับส่วนที่เหลือจากน้ำที่ยังบ่ได้ท่วม ครับพี่น้อง อ่าส่วนที่เหลือจากน้ำบ่ได้ท่วมที่เห็นด้านหน้าเป็น ตุ้มมุมอยู่นะครับ คือป่าเห็ดเผิ่งของผอ.เผิ่งนะครับ ซึ่ง ก็พยายามจะให้รอดนะครับ ครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ กับพนังกั้นน้ำซึ่งอยู่ติดกันเลยน้ำก็มาจอครับเมื่อวานในน้ำไหลตาด ตาดมายัง บริเวณของป่าเห็ดตับเต่าของผอ.เผิ่งครับ อันนี้ครับ อยู่ใกล้กันนิดเดียวนะครับ ครับพี่น้อง ทีนี้เขาก็จะมีการ เอาตาไคร่นะครับด่างเขียวมากันบ่ให้ปลามันทะลักออกนะครับนี่ก็กันไปในบางส่วนแล้วนะครับ นี่ส่วนที่เหลือนะครับนอกนั้นท่วมหมดแล้วนะครับพี่น้องทั้ง ป่าเดือดป่าปัดสำโรงนะครับ ศาสนาหนองบะเลียนหนองผือ ครับรวมขึ้นมาอยู่ อาศัยอยู่บนถนนนะครับ เป็นการชั่วคราวนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ อ่าเบิ่ง รถล่าจอดเป็นแถวแนวเยี่ยวยาวเลยนะครับขน ทรัพย์สินที่มีค่าเอาขึ้นมาไว้ข้างบนหมดนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องทั้งบ้านประเดือดครับเป็นไหนครับไม่แบน สู้ๆครับสู้ๆครับ บอก ช่อง ยูทูบ พอเผิงนะครับอ่าเป็นไหนเอ้า ครับสู้นะ สู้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  อ้าว อ้าวพี่น้องก็ เบิกนี่แหละครับมา ท่วมบ้านหมดนะครับต้องมา ขึ้นมาอยู่ข้างบน ถนนพนังกั้นน้ำ นี่มานั่งถ่า นั่งถ่าไปครับพุทธไม้
โอ้ยนั่งตาพี่น้อง
นั่งทาพี่น้อง
<laughs> มานั่งพักเอาแห้งเนาะ
จ้า
เออหลังจากน้ำท่วมเป็นไดพุทธไม้
โอ้ยน้ำท่วมเมื่อคืนนี่
พ่อให้ช่อง ยูทูบ พ่อเผิงฟังด้วยว่าเป็นยังไงเนี่ย สภาพบ้านเฮียนเป็นไดนะครับ
ลำบากหลายเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งฝนตกก็บ่มีหมองนอน
หน้าท่วมหลายเป็นได
น้ำท่วมบ่เห็นหอดเขาพุ่นแล้ว
เหลือ
มิดออยซอยเลย
เหลือเหลืออย่างแน่อาจารย์
บ่เหลือหยังจักอย่าง
บ่เหลืออย่างจังแนว
เหลือแต่ชีวิต
สิได้เข้าใส่กันกิน
ไม่
นี่แล้ว
มีแล้วเขาก็ได้รับจากเพิ่นมา
ฮะ เอา มามากับปลากระป๋องที่เพิ่นบริจาคกันบ่
แม่ แม่นมามาปลากระป๋องเพิ่นบริจาคลงมานี่ล่ะได้กินเพิ่นขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณพี่น้องหลายๆ
เออเออเออ เออขอบคุณพี่น้องเนาะ อยู่ก็ต้องมื้อนี้มื้อคืนนี่ฝนตกแห้งติมื้อคืนนี่
คืนนี่ฝนตก
แห้งเติบข้าวเดียว
มันแห้งบ่แห้งมันก็ล่มหันแล้วเพราะว่าอันนี้แหม
<laughs> พายุเข้าครับมื้อคืนนี่ แต่ที่ตวนพี่น้องที่มา อ่า ตั้งที่ รับที่นอนอยู่บนที่สูงนะครับฝนก็มาตกซะ ดังไฟบ่มื้อคืนนี่หนาวบ่
บ่หนาวไฟดังบ่ได้ดังบ่ได้
บ่หนาว ดังบ่ได้ เอาเบิ่งอยากอยากให้เบิ่งสภาพ
สภาพน้ำเนื้อเลี้ยไปเห็นแต่น้ำทั้งนั้นเลย
สภาพน้ำ น้ำพี่น้องก็ได้
จากบ้านนี่เขาไปบ้านนั่นกิโลนึงไปตัดขาดกันเลย
เรียบร้อยหมดท่วมคักกันบ่จันปีนี้ท่วมคักบ่
พัก
คักเนาะ อยู่ไกลกำลังยามด่างอยู่ เอาเบิ่งพี่น้อง นี่ของพี่น้องบ้านปลาเดือดเด้นี่ ต่อจากหันไปบ้านปลาปัดเนาะ
ก็เด็กประมาณประปัด
ฝากหยังไปถึงพี่น้องที่น้ำบ่อนท่วมบ่เอาฝากเบิ่งทั้งผ่านทั้งช่องยูทูบผมด้วยจัน
ฮะ
ฝาก
วางไหนล่ะฮะ
แสดงความรู้สึกเบิ่งดู
<laughs> ว่าหัวเป็ด
เมาแบบนั้น
เอาแม่นะไม่
ขอฝากโอ้ย
ฝากถึงพี่น้องด้วยวางไหน
บ้าง
ฝาก
ผู้
ได้ล่ะ
ขอบคุณพี่
ที่น้ำบ่อนท่วมวางไหนเนาะ
เออฝากขอบคุณพี่น้องที่บ้านถ่วมที่มาซอยเหลือ
เออกันนั่น
เออ
ทุกๆคนเด้อ
ล่ะ
เออ
เออ ฝากพี่น้องเพื่อนที่เพื่อนบ้านถ่วม
เฮาก็จะหาปลาเอาปลาแดกไปหาเขาแม่นบ่
เท่านั้นตัว
แม่นบ่
น้ำหลายก็สิหาปลาแดกไปยังไปแลกเขาอันเดี๋ยวเบิ่งกันนะเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ยครับโอ้ยนะครับมันตะลิตนนะครับ นี่แหละครับมันส่วนหนึ่งของพี่น้อง ของบ้านปลาเดือดนะครับ ที่ขึ้นมาพระอาจารย์ไปใส่อาจารย์นิรันดร์ไปใส่มือนี่
ขอขอบคุณ
ท่านได้ออกมาอยู่
ขอขอบคุณที่ข้าเจ้ามาซอยบริจาค
เออมาซอย
อาหารปลากระป๋อง
พ่อได้ประทัง
ของแห้งพ่อในประทังชีวิต
ไปทั้งชีวิตไป
อ่า
วันๆเนาะ พอหมดแล้ว
เพราะว่าเหมือนแล้วบ่มีหยังแล้ว
หมดแล้วบ่มีหยังแล้วนะครับท่วมฮอดบ้านที่อยู่อาศัย
แม่นท่วมเบิ
ทุกแนวนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับเด้อครับต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดท่วม